ครับ สวัสดีครับ บ้านไร่พารวยเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้นะครับมา พูดถึงต้นข้าวโพดนะครับ ใบม่วงนะครับ ใบที่มันจะเป็นสีม่วงนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็มาชมมันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ที่พี่ๆท่านผู้ชมเห็นนะครับ คือต้นข้าวโพดต้นนี้นะครับ คือเนี่ยแถวนี้ ขอบใบเขาจะเป็นสีม่วงๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือ สาเหตุก็คือเกิดจากการที่ว่าขาดธาตุอาหารที่มีตัวกลางที่เป็น ตัวกลางที่สูงนะครับ ก็คือ ตัว P นะครับ มันจะมีในปุ๋ยเคมีจะมี NPK นะครับ คือตัวนี้ก็คือขาดฟอสฟอรัสนะครับ คือปัญหาก็อาจจะเป็นเพราะว่า แถวนี้นะครับ แถวนี้ทั้งแถว ปุ๋ยอาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ที่ผมใช้จะเป็น 16 20 0นะครับ ก็มันก็มีวิธีแก้ปัญหานะครับ คือเราไปหาซื้อ ปุ๋ยที่มีตัวกลางสูงนะครับจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยเกล็ด ที่ฉีดก็ฉีดได้ทั้งแปลงเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีเป็น ที่ผมดูก็จะมีเป็น 18 46 0นะครับ ที่ผมเคยเห็นนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะซื้อมาแล้วใส่ทั้งแปลงเลย ทั้งหมดนี่ก็ไม่คุ้มหรอกครับ มันแพงนะครับ ปุ๋ยตรงนี้ก็ลูกละเป็นพันแล้วมั้งครับ เราก็ ใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับ ฉีดให้ทั่วแปลงเลยก็ได้นะครับ หรือว่า ซื้อเป็นปุ๋ยเคมีมาก็ได้ แต่ว่าเลือกใส่นะครับ แต่ก็คง เดินเหนื่อยนะครับ ถ้าเลือกใส่นะครับ มันก็ไม่ได้ว่าเป็นทุกต้นนะครับ มันก็เป็นบางต้น แล้วอีกอย่างดินของเราน่ะในพื้นดินของเราที่เราปลูกนะครับ อาจจะมีธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ปรับสภาพด้วยการใช้ ขี้ไก่แกบนะครับไม่งั้นก็ขี้วัวนะครับ ลองโรยรองพื้นก่อนที่เราจะปลูกนะครับ ก่อนที่เราจะไถแปรนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ว่าข้าวโพดอาจจะ โตช้ากว่าเขานิดนึงนะครับโตช้ากว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายนะครับนี่ครับ อาจจะแค่แกนหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็เป็นนะครับนี่ครับ นี่ก็ต้นโตก็เป็นเหมือนกันนะครับ คือ ใบม่วงก็คือขาดไอ้ ฟอสฟอรัสนะครับ ก็เดี๋ยวครบเดือนหนึ่งเราก็มาใส่เป็นเคมีอันนี้อยู่แล้วรองพื้นนะครับ 400นะครับ เดี๋ยวเขาก็ปรับสภาพได้นะครับ หรือเราจะไปซื้อเป็นพวกธาตุรองธาตุเสริมพวกแคลเซียมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาฉีดก็ได้นะครับเขาก็จะมี ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรอย่างนี้ นะครับไนโตรเจนพร้อมมาเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดจะ20 วันแล้วครับจะ20นะครับ โอเคครับ ก็มาพูดถึงคลิปนี้ก็พูดถึงแค่ ข้าวโพดใบม่วงนะครับ เกิดสาเหตุมาจากอะไรนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ